จอมมารผงาดฟ้าตอนที่ ยี่สิบหก บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ร่างกายของหลัวชิว ได้รับการฝึกฝนในบ่อปีศาจอมตะ ย่อมมีความแข็งแกร่งอย่างมาก กระดูกกล้ามเนื้อรวมไปถึงเส้นเอ็นลมปราณในร่างกายของเขา มันสามารถทนต่อปราณแท้มหาศาลที่เข้ามาอย่างกระทันหันได้เพราะเหตุนี้ ร่างกายจึงไม่ระเบิดออกมา นี่คือเหตุผลที่ไปโยโย่ไม่กล้าถ่ายทอดวิชามารนี้ให้หลัวซิวตามความต้องการแต่แรก เนื่องจากวิชามารชุดนี้ มีความต้องการสังหารที่สูงมาก ในช่วงเวลาสั้นๆปราณแท้ทั้งหมดที่ผู้นำพรรควายุทมิน ได้สั่งสมมานานหลายทศวรรษ ก็ถูกหลัวซิวกลืนกินไปจนหมดสิ้น ทำให้ตัวผู้นำพรรควายุทมินเสียชีวิตในที่สุด หลัวซิว ต้องกดปราณแท้ที่รุนแรงในร่างกายของเขาไม่อย่างนั้นเขาจะพบความลำบากอย่างแน่นอน หลัวซิว ไม่มีเวลาไปปล้นพรรควายุทมินจนหมด เขารีบเผาร่างของผู้นำพรรควายุทมินและออกจากที่นี่โดยเร็ว หากคนจากตระกูลจางมาตอนนี้เขาคงจะประสบปัญหาใหญ่ จึงทำได้เพียงรีบดูดซึมปราณแท้อันเดือดดาลอย่างรวดเร็ว ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหลัวชิวเทียบได้กับนักสู้ระดับแปด พลังประเภทนี้ช่างน่ากลัวนัก ย่อมต้องรู้ว่านักสู้ระดับแปดของทั่วแคว้นอูหนาน มีจำนวนเพียงน้อยจนนับคนได้ ที่สวนหลังหอต้นหวัง หลังจากที่หลัวซิวกลับมาจากพรรควายุทมิน เขาก็เข้าไปในห้องลับที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน หลัวลู่จงเห็นสีหน้าที่เคร่งขรึมของหลัวซิวก็ไม่ถามอะไรมาก อีกอย่างเมืองป๋อ ก็ต้องปิดห้องหลอมยาอยู่ มิฉะนั้นวันนี้หอต้นหวังก็คงไม่ถูกทำลายเช่นนี้ ข่าวที่ว่าพรรควายุทมินถูกกวาดล้างแต่แพร่กระจายไปทั่วเมืองหวัง เมื่อตอนเช้ามาเยือน พรรควายุทมินก็พากันมาก่อเรื่องที่หอต้นหวัง แต่ถูกกวาดล้างในตอนเที่ยงวัน เป็นหลัวซิวอิงที่ลงมือเพียงลำพัง ผู้คนในเมืองหวังต่างก็ประหลาดใจกับความเข้มแข็งของหลัวซิว ในเวลานี้พวกเขาต้องเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของหลัวซิวเสียแล้ว แม้ว่าจะมีคดีฆาตกรรมมากมาย แต่ ก็ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ใครอยากมีส่วนร่วมในครั้งนี้ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในเมืองที่มีพระราชวังมีฮ่องเต้แต่พวกเขาไม่กล้าที่จะยั่วยุผู้มีอำนาจเหล่านั้น พวกเขารู้คนรู้จักพลังของวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งดีว่ามันน่ากลัวมากเพียงใด แม้ว่าพรรควายุทมินจะถูกกวาดล้างไป แต่กลับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากตระกูลจาง พรรควายุทมิน คือลูกน้องของตระกูลจาง เรื่องเช่นนี้เป็นที่รู้กันมานานแล้ว พวกเขาเดาว่าตระกูลจางจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับงานชุมนุมยุทธที่กำลังจะมาถึงในเวลาเดียวกัน ก็คงกำลังตามหาอัจฉริยะและผู้อาวุโสแห่งตระกูลจางของพวกเขา ที่หายสาบสูญไปนานอยู่เช่นกัน หอต้นหวัง ได้รับการจัดการอย่างรวดเร็ว ได้ทำการเปิดใหม่อีกครั้ง หลังจากที่พรรควายุทมิน ถูกกวาดล้าง ผู้คนในเมืองหลวงต่างก็ตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของหอต้นหวังตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดแห่กันไปที่หอต้นหวังเพื่อซื้อโอสถ อีกอย่าง ราคาโอสถของหอต้นหวังนั้นถูกกว่าโอสถของตระกูลจางไม่น้อยเลย มันย่อมส่งผลกระทบอย่างมากต่อกิจการโอสถของตระกูลจาง นักรบส่วนใหญ่ ที่ต้องการซื้อโอสถก็ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก และไม่มีคนหนุนหลังตระกูล พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงิน เพียงเพื่อซื้อโอสถมาพัฒนาความแข็งแกร่ง ดังนั้น สายตาของพวกเขาร้านใดถูกกว่าก็เลือกร้านนั้น นอกจากนั้น ยังมีหอต้นหวังก็ยังมีเมืองป๋อ ต้นหวังของแคว้นอู่หนานเป็นผู้คุม ซึ่งทำให้คนผู้นี้รู้สึกสบายใจมากขึ้น โอสถระดับต่ำส่วนใหญ่ขายได้ในปริมาณมาก แต่โอสถระดับกลางขายได้น้อย เนื่องจากระดับกลางมีราคาแพงมากกว่า ส่วนระดับสูงยิ่งมีคนซื้อน้อยขึ้นไปอีก นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะซื้อไหว เนื่องจากมีการจัดหาโอสถได้ราคาถูกจากร้านโอสถต้นเฉียง หอต้นหวัง จึงลดต้นทุนได้มาก แม้ว่าจะขายในราคาถูก แต่ก็ยังสามารถทำกำไรได้มหาศาล สำหรับเงินวิญญาณหลัวซิวเอากำไรเพียงเล็กน้อยรายได้ทั้งหมดยังคงอยู่กับหอต้นหวังหลายส่วน หนึ่งวันผ่านไป หลัวซิว ยังคงกลั่นกรองปราณแท้กลืนกินเหล่านั้น ปราณแท้ของผู้นำพรรควายุทมินขุ่นมัวนัก เขาต้องขับไล่สิ่งเจือปนมากมายออกไป ในที่สุดก็กลั่นกรองปราณแท้บริสุทธิ์ให้กลายมาเป็นของตนเองขั้นตอนนี้ใช้เวลานาน ตันเถียนของโลซิว เต็มไปด้วยปราณแท้ตอนนี้ เขากำลังบีบอัดปราณแท้อย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้ตันเถียนของเขาเก็บสะสมได้มากขึ้น และขณะเดียวกัน เขาก็สามารถขึ้นสู่นักสู้ระดับแปด หลัวซิว เดินพลังวิชาไทเก๊กตันเถียนของเขามีแผ่นภาพไทเก๊กหยินและหยาง ภายใน หมุนอย่างรวดเร็วด้วยความปั่นป่วน ปราณแท้ยังคงเข้าสู่แผ่นภาพไทเก๊กอย่างไม่ขาดสาย จากนั้น ถูกแผ่นภาพไทเก๊กหยินและหยางแบ่งออกเป็นปัญจธาตุ และส่งออกไปเป็นปราณแท้ห้ากลุ่มด้วยกัน นักสู้ระดับแปด แดนเทพศักดิ์สิทธิ์ เป็นการหลอมรวมการหยั่งรู้และปราณแท้เข้าด้วยกัน ทำให้ปราณแท้มีจิตวิญญาณของตัวเองและปราณแท้จะมีพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น พลังปราณที่ควบแน่นแล้วจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ทำให้พลังปราณที่แข็งแกร่งมากกว่านักสู้ระดับเจ็ด เพื่อก้าวไปสู่ที่ระดับแปดก่อนอื่น เขาต้องมีปราณแท้ที่แข็งแกร่งและมีจิตหยั่งรู้ที่ทรงพลัง หลังจากที่หลัวซิวกลืนกินปราณแท้ของผู้นำพรรควายุทธมินแล้ว ปราณแท้เขาก็แข็งแกร่งมากขึ้น และตอนที่ถูกบ่อปีศาจอมตะทดสอบร่างกาย จิตวิญญาณก็บรรลุเป้าหมายแล้ว ทำให้ตอนนี้การหยั่งรู้ของเขาแข็งแกร่ง เพียงแค่เรียนรู้วิธีการผสานการหยั่งรู้ และปราณแท้ก็สามารถทะลุทะลวงได้ระดับสิบของนักสู้เมื่อทุกครั้งที่ทะลวงผ่านไปได้ รู้สึกราวว่าประตูจะเปิดออกในช่วงแรก แต่ในต่อมาไม่เพียงต้องการความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังต้องรวมถึงทักษะอีกจำนวนหนึ่งด้วยนั่นคือความเข้าใจในขณะนี้ หลัวซิว มีพลังเพียงพอแล้ว ตราบใดที่เขาเรียนรู้วิธีการผสมผสานหยั่งรู้ด้วยปราณแท้ เขาก็สามารถเปิดประตูและก้าวเข้าสู่นักสู้ระดับแปดแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ได้ เขาเคลื่อนไหววิชาไทเก๊กและทำความเข้าใจความลึกลับของวิชาเทพปราณแท้และการหยั่งรู้ในร่างกายของหลัวซิวค่อยๆรวมเข้ากับจิตใจของเขา การหยั่งรู้ที่มองไม่เห็นและปราณแท้ที่มีสีสันทั้งสองสิ่งนี้แข็งแกร่ง ผสานเข้าด้วยกัน ราวกับระเบิดเข้าไปในร่างกายของหลัวซิว กระแสอันทรงพลัง เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเส้นลมปราณกล้ามเนื้อกระดูกในร่างกาย เกิดเสียงดังเข้ามาในสมองของหลัวซิว ราวว่าประตูถูกเปิดออก ทำให้พลังอันไม่มีที่สิ้นสุดหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกาย ประตูที่เปิดอยู่ทำให้เขามีพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หลัวซิว ลืมตาขึ้น มีแสงสีขาวสองสายพวยพุ่งออกมาจากดวงตา หมอกควันสีทองที่ล้อมรอบเขาค่อยๆจางลง ในเวลานี้ดวงตาของเขาชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากที่มีฝุ่นละเอียดบนพื้นดิน ราวกับว่ามันมาอยู่ตรงดวงตาของเขา แม้ว่าหูของเขาจะได้รับเสียงจากทุกทิศทุกทางมีเสียงมาจากระยะไกลเขากลับไม่รู้สึกว่ามันเสียงดังเลย เขาสามารถแยกแยะคำพูดของหลายๆคนได้อย่างชัดเจน ในช่วงเวลาสำคัญของหลัวซิวได้เข้าสู่นักสู้ระดับแปดณแดนเทพศักดิ์สิทธิ์ เขาเป็นเพียงเด็กผู้ชายที่มีอายุเกือบสิบเจ็ดปีเพียงเท่านั้น งานชุมนุมยุทธของเมืองหวัง ในสิบปีมีเพียงหนึ่งครั้ง จัดขึ้นสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีทั่วแคว้น ในครั้งนี้จัดโดยตระกูลจาง และมียอดนักสู้จากสำนักยุทธของบรรพเซียนมาชมด้วย ตราบใดที่ชนะได้ที่หนึ่งไม่เพียงแต่จะได้รับยาสัจธาตุลำดับสูงเท่านั้น ยังสามารถรับคุณสมบัติในการเข้าร่วมสำนักยุทธอีกด้วย มันช่างเป็นรางวัลที่น่าดึงดูดใจไม่น้อยเลยทีเดียว ผู้คน ย่อมตกว่าโอสถระดับสูงนั้น มีราคาแพงมาก และไม่มีขายทั่วไป จะมีเฉพาะผู้ที่ต้องการโอสถเท่านั้น ที่สามารถจองกับนักล้อมยาถึงจะได้ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลว ยิ่งไม่ต้องพูดถึง อย่างยาสัจธาตุระดับสูงเลย ในยาสัจธาตุประกอบด้วยปราณแท้บริสุทธิ์จำนวนไม่น้อย หลังจากกินเข้าไปแล้วเพียงแค่รอย่อยสักหน่อย ก็จะรับปราณแท้จำนวนมาก ไม่จำเป็นต้องดูดซับพลังวิญญาณของสวรรค์และโลกเป็นเวลานาน เป็นวิธีการเพิ่มฝึกฝนอย่างรวดเร็ว มีคนจำนวนมากที่ลงชื่อเข้าร่วมงานชุมนุมยุทธของเมืองหลวง แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถผ่านการคัดเลือกได้ มีเพียงสี่สิบคนเท่านั้น เห็นได้ว่าข้อกำหนดของงานชุมนุมยุทธเมืองหลวงสูงมากขนาดไหน ในการทดสอบหลัวซิว มีคะแนนที่ดีที่สุดเขาทำลายหินให้แหลกด้วยหมัดเดียว ไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้ เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นหลัวซิวมาก่อน มีผู้คนมากมายที่อยู่ในจัตุรัสตระกูลจางรอบๆเวทีประลองเป็นทรงกลมที่สูงและกว้าง ด้านบนมีเด็กหนุ่มเด็กสาวสามสิบเก้าคนยืนอยู่ บัดนี้ยังขาดหลัวซิวผู้เดียว ได้ยินมาว่าเขากวาดล้างพรรควายุทมิฬที่ชั่วร้ายเมื่อสองวันก่อน ไม่ใช่ว่าเขาได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถมาได้หรอกเหรอ คนที่อยู่รอบเวทีประลองกล่าว เป็นไปได้มากนะได้ยินว่าผู้นำพรรควายุทมิฬก็มีพลังนักสู้ระดับเจ็ด เด็กหนุ่มอย่างหลัวซิวต่อสู้กับเขา ก็จะมีโอกาสที่จะบอบช้ำทั้งสองฝ่ายอีกคนกล่าวขึ้นอย่างมีเหตุผล ใช่ใช่ สองวันวันนี้ไม่มีใครเห็นเขาที่หอต้นหวังเลยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมาไม่ได้มันช่างน่าเสียดายจริงๆอีกคนหนึ่งพูดพร้อมกับถอนหายใจ ผู้คนในจัตุรัสมาที่นี่เพื่อดูการประลองของหลัวซิว ตอนนี้หลัวซิวไม่ได้มาหลายคนต่างก็พากันผิดหวังไม่น้อย สิ่งที่ทำให้เด็กหนุ่มและเด็กสาวที่เย่อหยิ่งบนเวทีประลองไม่มีความสุข เพราะคนที่อยู่ด้านล่างเวทีคิดว่าหลัวซิวต้องเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ ปรากฏชายหนุ่มสวมชุดดำคิ้วสวยราวกับดาบ ดวงตาที่เต็มไปด้วยดวงดาวและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาค่อยๆก้าวขึ้นไปบนบันไดของเวทีประลอง เมื่อเห็นชายหนุ่มรูปหล่อเหลาที่มีใบหน้าสงบนิ่ง มาปรากฏตัวที่จัตุรัสเขาเงียบลง จากนั้นก็มีเสียงอุทานดังขึ้น ในที่สุดหลัวซิวก็มาถึง ซึ่งทำให้ทุกคนตื่นเต้นไม่น้อย ในบรรดาเด็กหนุ่มและเด็กสาวสี่สิบคนบนเวทีประลอง มองดูหลัวซิวโดดเด่นที่สุดเพราะเขาแต่งตัวเรียบง่ายมากแค่กางเกงรัดรูปสีดำธรรมดา ในขณะที่คนอื่น ล้วนแต่งตัวหรูหรา แต่ในแง่ของลักษณะและรูปร่างพวกเขาตามหลังหลัวซิวอยู่มาก บนใบหน้าแต้มรอยยิ้มบางๆของหลัวซิวให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้ใหญ่และมั่นคง แต่คนหนุ่มสาวคนอื่นกลับมีสีหน้าที่หยิ่งผยองท่าทางมั่นอกมั่นใจราวกับว่าพวกเขาไม่เห็นใครอยู่ในสายตา มองแล้ว ชวนให้รู้สึกไม่พอใจหนัก ดังนั้นทุกคนจึงรู้สึกว่าหลัวซิวดูไปแล้วสบายตามากกว่า หลัวซิว ก้าวสู่แดนนักสู้ระดับแปดยานอย่างรู้แต่แก่กล้ากว่าเขา เขาดูออกว่ามีนักสู้ระดับเจ็ดบนเวทีประลองสองคน ซึ่งในนั้นเป็นบุรุษสวมอาภรณ์สีทองอลามดูไปแล้วอายุราวยี่สิบปี อีกคนหนึ่งเป็นสตรีผมขาว นางสวยมาก เส้นผมนุ่มสลวยรวบเป็นหางม้ารูปร่างอรชรและเพียวขาว รูปโฉมของนางงดงามยิ่งนัก ดูเป็นผู้ใหญ่และมีเสน่ห์แต่ทว่ากลับมีใบหน้าที่เย็นชา นางสวมอาภรณ์สีดำพอตัวเช่นเดียวกับหลัวซิว เผยเห็นรูปร่างอันเย้ายวนของนาง เพียงแต่คุณภาพของอาภรณ์ชุดนั้นดีกว่าของหลัวซิวมาก สตรีนางนั้นดูสะดุดตามาก เพราะนางมีเส้นผมสีขาวอันเป็นเอกลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่มองดูเป็นผู้ใหญ่ และมาดที่เย็นชาสูงส่ง ทำให้หลัวซิวมองอยู่นาน บัดนี้เขาประกาศกติกาการแข่งขันรอบแรกจะจัดขึ้นในวันนี้ พวกเจ้าทั้งสี่สิบคนจะถูกแบ่งเป็นแปดกลุ่ม กลุ่มละห้าคน จากนั้นจะตัดสินผู้ชนะเพียงคนเดียวจากแต่ละกลุ่ม เพื่อเข้าสู่รอบตัดสิน ชายชราคนหนึ่ง ตะโกนเสียงดังกึกก้องเขาคือผู้อาวุโสตระกูลจาง ทั้งห้าคนจะยืนอยู่บนเวทีประลองและต่อสู้กัน ใครก็ตามที่ยืนอยู่บนเวทีประลองได้เป็นคนสุดท้ายจะถือว่าเป็นผู้นั้นเป็นผู้ชนะของกลุ่มนั้น กติกาง่ายมากคือ ทั้งห้าคนตะลุมบอนกันบนเวทีประลอง คนที่ตกจากเวทีก็จะตกรอบ คนที่ยืนอยู่บนเวทีเป็นคนสุดท้ายถือว่าเป็นผู้ชนะ ผู้อาวุโสตระกูลจางนั้น เริ่ม กำหนดกติกาบางส่วนในการประลองยุทธหลักๆคือ อนุญาตให้ใช้ลูกไม้สกปรกได้แต่ห้ามฆ่ากัน หลังจากนั้นจึงเริ่มแบ่งกลุ่ม หลัวซิว ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับนักสู้สองคนนั้น อีกสี่คนที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับเขาเป็นชายอายุราว สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ความสามารถอยู่ในระดับสูงสุดของแดนนักสู้ระดับหก ใกล้จะได้เลื่อนขั้นแล้วหลัวซิวเดาว่าตระกูลจางตั้งใจทำแบบนี้ เพื่อทำให้เขาถูกคัดออกในตอนแรก ตอนนี้หลัวซิวได้รู้สถานะของนักสู้ระดับเจ็ดสองคนนั้นแล้ว สตรีนางนั้นนามว่า ยิงโยหลาน นางเป็นบุตรสาวของท่านแม่ทัพผู้มีชื่อเสียง ของแคว้นอูหนาน นางมีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่ว่าท่าทางดูโตมาก สิ่งที่ทำให้หลัวซิวประหลาดใจเล็กน้อย ส่วนชายหนุ่มอีกคน มีนามว่าชงหนานหมิง เป็นบุตรชายคนโตของฮ่องเต้ และเป็นรัชทายาทแห่ง แคว้นอูหนาน ปีนี้อายุ ยี่สิบ มีความสามารถระดับสูงสุดของแดนนักสู้ระดับเจ็ด พรสวรรค์นี้ก็นับว่าไม่เลว แต่หลัวซิวมองว่าเมื่อเทียบกันแล้ว ยังห่างชั้นกับหลิงโยหลานอยู่หลายขุมเพราะหลิงโยหลานอายุเพียงสิบสี่ปีเท่านั้น หลัวซิวเป็นกลุ่มสุดท้ายและเป็นกลุ่มที่ไม่ยุติธรรมที่สุด เพราะเป็นเพียงหลัวซิวเท่านั้นที่มีอายุสิบหกปี คนอื่นล้วนมีอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีกันหมด ทุกคนล้วนดูออกว่าแต่ละคนมีความตั้งใจจัดการเช่นนี้ หากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัว มีความเป็นไปได้ที่หลัวซิวจะได้ที่หนึ่งสูงมาก แต่ถ้าว่าในการต่อสู้พร้อมกันห้าคน หลัวซิวกลับมีโอกาสแพ้ได้อย่างง่ายดาย หากหลัวซิวยังมีพลังแดนนักสู้แค่ระดับเจ็ด เช่นนั้นเขาคงเป็นกังวลอยู่ไม่น้อยแต่ตอนนี้เขาเป็นนักสู้ระดับแปดที่ครอบครองพลังอันแข็งแกร่ง เพียงแค่เขากระทืบเท้าก็สามารถทำให้ทั้งลานจัตุรัสสั่นสะเทือนได้แล้ว อาศัยแค่วิชาเทพกับปราณแท้ปัญจธาตุที่เขาเพียรฝึกฝน ก็จะมีพลังใกล้เคียงกับนักสู้ระดับเก้า หลัวเซียวคาดไม่ถึงเช่นกันว่าหลังจากที่เขาเลื่อนขั้นขึ้นสู่แดนนักสู้ระดับเจ็ดแล้วจะได้เข้าสู่แดนระดับแปดภายในระยะเวลาไม่กี่วันสั้นๆที่ต้องขอบคุณไปโยโย่ที่ถ่ายทอดวิชามารกลืนกินให้เขา เวลานี้เขาได้เข้าใจเสน่ห์ของวิชามารนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว หลัวซิว อยู่ด้านล่างเวทีทอดมองไปยังห้าคน ที่กำลังตะลุมบอลกันอยู่บนเวที เพื่อสังเกตวรยุทธ์ที่พวกเขาใช้ ในสายตาที่ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงของเขา ยามที่คนเหล่านั้นแสดงปราณแท้ไหลเวียนอยู่ในเส้นชีพจรของร่างกายล้วนถูกเขามองเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะก็แอบศึกษาอย่างลับๆในการใช้วรยุทธ์ หลัวซิว กลับมองเห็นมันได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ผ่านญาณอย่างรู้พิเศษของเขา นั่นทำให้เขาสามารถลอกเลียนแบบวรยุทธ์ของคนอื่นได้อย่างง่ายดาย ห้าคนในเวที ต่าง กระจุกตัวอยู่ตรงกลางไม่มีใครอยากอยู่ขอบเวทีเพราะเมื่อตกจากเวทีก็จะถูกคัดออกเวลานี้ พวกเขาตะลุมบอลยุ่งเหยิงกันอยู่ตรงกลาง การต่อสู้เช่นนี้จำเป็นต้องมีความสามารถระดับหนึ่งถึงจะยืนหยัดจนถึงคนสุดท้ายได้ บางครั้งถึงต้องรับการโจมตีจากสี่คน และในขณะที่ต้องต้านการโจมตีก็ยังโจมตีกลับอย่างรวดเร็วเช่นกัน นั่น ทำให้เห็นถึงความสามารถในการพลิกแพลงและตอบโต้วรยุทธ์ของแต่ละคน แม้ว่าวรยุทธ์ของลูกหลานสำนักดังทั้งห้าคนที่อยู่บนเวที จะทำให้คนที่อยู่ด้านล่างเวทีอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงแต่ถ้าว่าโรชิวกลับดูถูกพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะทำได้ดีแต่ยังมีจุดบกพร่อง ที่คนพวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังแอบศึกษาวรยุทธ์อย่างลับๆรอบแรก จบไปอย่างรวดเร็ว ผู้ที่รับชัยชนะมีความสามารถไม่เร็ว มีปราณแท้แก่กล้าสามารถยืนหยัดได้จนถึงคนสุดท้าย อีกสี่คน ไม่ได้ถูกผลักลงเวทีแต่เป็นเพราะพวกเขาเผาผลาญปราณแท้ไปจนหมดจึงเดินลงจากเวทีไปเอง ชายหนุ่มหญิงสาวเหล่านั้น ต่างก็เป็นนักสู้ระดับหก ในสายตาหลายๆคนล้วนเป็นอัจฉริยะ และมีพลังที่แข็งแกร่ง แต่ทว่าเรียวซิวกลับรู้ว่าชายหนุ่มหญิงสาวบนเวทีเหล่านั้น มีพื้นฐานธรรมดาที่ไม่โดดเด่นนักรากฐานไม่มั่นคง และปราณแท้ไม่แก่กล้าทั้งยังไม่บริสุทธิ์มากพอ แม้ว่าวรยุทธ์จะไม่เร็วแต่กลับไม่สามารถแสดงอานุภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ การโคจรพลังปราณก็ไม่ค่อยดีนัก ถึงอย่างไร คนพวกนี้ก็ถูกตามใจมาแต่เด็ก แต่ละคนได้รับการประคบประหงมดั่งแก้วตาดวงใจ แล้วใครเล่าจะออกไปฝึกวรยุทธ์ข้างนอกบ้านตัวเองให้เหน็ดเหนื่อย หลัวเสี่ยวพูดวิจารณ์อยู่ในใจ คนที่โหมฝึกฝนหนักครึ่งคืนค่อนวันเช่นเขาจะมีสักกี่คนกัน ตอนนี้ ถึงข่าวของพระราชทายาทแห่งแคว้นอู่นาน ซ่งนานหมิง ขึ้นไปบนเวทีเขาเป็นนักสู้ระดับเจ็ดส่งอีกสี่คนเป็นเพียงนักสู้ระดับหก สองคนถูกกระแทกตกเวทีไปตั้งแต่เริ่ม ส่วนซ่งนานหมิงอาศัยประโยชน์จากข้อได้เปรียบ ที่ตัวเองเป็นนักสู้ระดับเจ็ดใช้ปราณแท้แข็งกล้าผลักอีกสองคนตกเวทีในเวลาที่รวดเร็ว คว้าชัยชนะมาได้ จนทำให้ผู้คนด้านล่างเวทีต่างร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ และต่อมา ก็ถึงข่าวของบุตรีของแม่ทัพใหญ่ขึ้นเวที ทันทีที่หลิงโยหลานก้าวขึ้นเวทีชายหนุ่มมากมายต่างจ้องมองรูปร่างอันเย้ายวนของนางเป็นตาเป็นมันหลิงโยหลาน อยู่ชุดอาภรณ์สีดำรัดรูปเรียวขาเหยียดตรงและเรียวยาวแต่ไม่ได้ความยืดหยุ่น นางเป็นรูปร่างที่ไม่สอดคล้องกับอายุรูปร่างดูจะเป็นผู้ใหญ่นุ่มนวลอ่อนช้อยและมีมาดเย็นเยือกสง่างามออกมาจากตัว ทำให้ยากที่จะจินตนาการได้ว่านางเป็นเพียงเด็กสาวอายุสิบสี่ปีเท่านั้น ปราณแท้ของยายหนูนี่พิลึกนัก หลัวซิวขมวดคิ้วอดไม่ได้ที่พึมพำออกมาเบาๆซูเหมยเหยากล่าวว่า ยายหนูคนนี้มีชีพจรน้ำแข็งเพลิง แต่อยู่ในระดับใดข้าไม่อาจรู้ได้ ปราณแท้ที่นางฝึกฝนน่าจะเป็นปราณแท้น้ำแข็งเพลิง ปราณแท้ที่ขัดแย้งกันสองชนิด ผสานเข้าด้วยกัน จึงกลายเป็นปราณแท้ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ทำให้ผู้คนไม่อาจเข้าใจ หากเจ้าได้เห็นนางปล่อยพลังเพลิง ก็เป็นไปได้ว่าเปลวเพลิงนั้นสามารถแช่แข็งเจ้าได้ สรุปก็คือยายหนูนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ หากเจ้าสามารถผูกมิตรไว้ได้จะเป็นการดี